เมื่อเวลาโดนแสงแดดนะครับผมฝาหลังเนี่ยก็จะเป็นประกายเงาแบบวิบวับเลยทีเดียวนะครับผมกับตัว วาย หนึ่งศูนย์ สี่ จี แล้วก็ตัวนี้นะครับผม วาย หนึ่งศูนย์ ห้า จี ครับที่มีฝาหลังเป็น Eco Fiber สามารถเช็ดได้ วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบสเปคนะครับผมระหว่างตัว วาย หนึ่งศูนย์ สี่ จี และก็ วาย หนึ่งศูนย์ ห้า จี ว่ามีอะไรยังไงบ้างครับ มาดูรอบๆตัวเครื่องกันนะครับผมตัวแรกนะครับ วาย หนึ่งศูนย์ ห้า จี ครับมาพร้อมกับฝาหลังที่เป็น Eco Fiber นะครับผมเป็นหนังเนี่ยสามารถเช็ดล้างออกได้ง่ายๆเลยนะครับตัวเครื่องมีความบางอยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ดเก้า มิลลิเมตรครับแล้วก็น้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้าจุดห้า กรัม ต่อมากับ วาย หนึ่งร้อย นะครับผมสี Beach Green นะครับฝาหลังที่เป็นกระจกนะครับผมเวลาโดนแสงเนี่ยมีประกายแบบระยิบระยับด้วยนะครับความบางอยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ดเก้า มิลลิเมตรนะครับผมน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้าจุดห้า กรัม ทั้งสองตัวนะครับมีกันน้ำด้วย ไอ พี ห้าสี่ กันละอองน้ำละอองฝุ่น ทั้งสองตัวเนี่ยมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ FunTouch โอ เอส สิบสี่ และเป็นหน้าจอขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับผมเป็นหน้าจอ AMOLED นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ให้ค่าความสว่างสูงสุดถึง หนึ่งพันสองร้อย nit กันเลยทีเดียว มาพร้อมกับระบบ Duo ไมค์คู่และลำโพงคู่นะครับผม booster ได้สูงสุดถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ มาพร้อมกับ fast charge อยู่ที่ แปดสิบ วัตต์ แล้วก็แบตเตอรี่สูงสุดขนาด ห้าพัน มิลลิแอมป์เป็นแรม แปด บวก แปด และพร้อมความจุสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ สามารถใส่ซิมได้ สอง ซิมนะครับผมเป็นนาโนซิมครับ และที่สำคัญเนี่ยสามารถใส่ Memory Card ได้สูงสุดถึง หนึ่ง เทราไบต์กันเลยทีเดียว นี่ก็จะเป็นสเปคที่เหมือนกันของทั้งสองตัวนะครับผมเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเนี่ยผมจะแยกออกเป็นตัวๆให้นะครับไปดูกันที่ดีไซน์กันก่อนเลยนะครับผมรอบๆตัวเครื่องเนี่ยสีสันเนี่ยดูสวยงามมากๆเลยนะครับผมและหน้าจอเนี่ยให้ความสว่างเนี่ยสว่างมากๆเลยนะครับผม refresh rate เนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์จะสังเกตว่าหน้าจอเนี่ยไหลลื่นกันเลยทีเดียวนะครับผมสีสันเนี่ยดูสวยงามมากๆเลยนะครับฝาหลังเนี่ยสามารถเขียนและก็ลบได้ด้วยนะครับผมในกรณีที่เราแบบอาจจะเปิดรอยปากกาหรือเปิดดินต่างๆเนี่ยอันนี้ก็สามารถเช็ดล้างหรือลบได้นะครับต่อมามากันที่ตัว วาย หนึ่งศูนย์ สี่ จี กันบ้างดีกว่านะครับผมด้านหลังเนี่ยจะเป็นกระจกนะครับแล้วก็เวลาโดนแดดหรือโดนแสงอาทิตย์เนี่ยก็จะมีประกายออกมาตรงด้านหลังด้วยนะครับผมก็จะเป็นลูกเล่นเนี่ยสีสันเนี่ยดูสวยงามมากๆกันเลยทีเดียวลองสังเกตทั้งแสงธรรมดาที่อยู่ภายในบ้านนะครับผมหรือว่าแสงอาทิตย์ที่เวลาอยู่โดนแดดออกข้างนอกนะครับมันจะเป็นคนละสีกันเลยนะครับผม เรามาดูกันที่รอบๆตัวเครื่องนะครับผมตรงสันของเครื่องเนี่ยเป็นโลหะนะครับสีสันเนี่ยดูสวยงามมากๆเลยนะครับผมเหมือนกับตัวเรือธงเลยทีเดียวนะครับแล้วก็โมดูลของกล้องนะครับผมก็จะเป็นกล้องทั้งหมดทั้งสามตัวนะครับในส่วนของตัวแรกนะครับผมกล้องหลักเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับผม Main Camera นะครับเป็น auto focus นะครับผมค่ารูรับแสงจะอยู่ที่ เอฟ หนึ่ง หนึ่งจุดแปด นะครับ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวเลนส์ Bokeh นะครับผมอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซลนะครับ ค่า f สองจุดสี่ นะครับ และสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัว Flicker Sensor นะครับผม และสุดท้ายนะครับผมในส่วนของตัวกล้องหน้านะครับผมมาพร้อมกับความชัดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับผมแล้วก็ f เนี่ยอยู่ที่ สองจุดศูนย์ นะครับ สามารถเก็บรายละเอียดได้อย่างครบถ้วนกันเลยทีเดียวนะครับ เอาละครับผมนี่ครับเวลาที่โดนแสงอาทิตย์นะครับผมสีสันเนี่ยดูสวยงามมากๆเลยนะครับในส่วนของตัว Y หนึ่งศูนย์ สี่ จี นะครับผมโหมดในการถ่ายภาพนะครับก็จะมีหลากหลายโหมดมากมาย ไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายนะครับผมภาพคนภาพกลางคืนวิดีโอนะครับผมหรือจะถ่ายความชัดสูงสุดพาโนรามาเอกสาร slow motion time lapse โหมด Pro มุมมองคู่หรือ live photo เนี่ยก็มีให้เราเลือกเนี่ยหลากหลายรูปแบบกันเลยทีเดียวนะครับในการถ่ายภาพเนี่ยก็จะมีผู้ช่วยมากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการเลือกอัตราส่วนการตั้งเวลาเส้นตารางมิเตอร์วัดระดับการแจ้งเตือนการสั่นเอฟเฟกต์ลายน้ำหรือ เอช ดี อาร์ นะครับผมลูกเล่นเนี่ยก็มีให้เลือกเนี่ยเยอะไปหมดเลยทีเดียวนะครับและที่ลืมไม่ได้นะครับผมสุดท้ายนะครับเรื่องความเร็วแรงของ Performance ตัวเครื่องตัวนี้นะครับผมมาพร้อมกับ ซี พี ยู Snapdragon หกแปดห้า ขนาด หก นาโนเมตรกันเลยทีเดียวนะครับผมให้ความเร็วแรงในการเล่นเกมดูหนังฟังเพลงโซเชียลต่างๆเนี่ยได้อย่างลื่นไหลกันเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างตอนเวลาเล่นเกมกันนะครับผม มาดูกันที่การตั้งค่านะครับผมตัวเกมเนี่ยการแสดงผลเนี่ยก็เปิดได้เกือบสุดนะครับแล้วก็ เอฟ พี เอส เนี่ยจะเปิดได้สูงสุดเลยนะครับผมเวลาที่เล่นเกมแบบไม่อัดหน้าจอนะครับผมค่า เอฟ พี เอส เนี่ยจะอยู่ที่สูงสุดเลยนะครับผม หกสิบ เฟรมแต่เมื่อไหร่ที่เวลาเราอัดหรือบันทึกหน้าจอเนี่ย frame rate จะตกอยู่มาที่ สี่สิบห้า นะครับผมก็คือสูงสุดนะครับและต่ำสุดเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า นะครับผมตัวเครื่องเนี่ยก็มีความหน่วงหน่อยๆในกรณีที่ถ้าเราอัดวิดีโอหน้าจอนะครับแต่ถ้าเล่นปกติเนี่ยอันนี้ไม่มีปัญหาเลยครับผมตัวเครื่องก็จะมี Ultra Game Mode นะครับผมก็เป็นผู้ช่วยในการปรับประสิทธิภาพให้เราเล่นเกมได้อย่างดีขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันนะครับผมกับตัว Y หนึ่งศูนย์ ห้า จี นะครับนี่ก็จะเป็น Y หนึ่งศูนย์ ห้า จี นะครับผมฝาหลังที่เป็น Eco Fiber นะครับสามารถเช็ดออกได้ง่ายๆนะครับผมในกรณีที่เราอาจจะเปิดหมึกหรือเปิดคราบต่างๆนะครับและรอบๆตัวเครื่องของเขานะครับผมก็เป็นสันโลหะรอบๆเลยนะครับผมมาในส่วนของตัว ซี พี ยู นะครับผมจะเป็น Snapdragon สี่ Gen สอง ขนาด สี่ นาโนเมตรนะครับผมก็เป็น ซี พี ยู ที่เล็กและเร็วแรงมากๆเลยทีเดียวนะครับตัวกล้องเนี่ยก็มีมาให้ทั้งหมด สาม ตัวนะครับผมก็จะเป็นกล้องเลนส์หลักเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับกล้อง Wide เนี่ย แปด ล้านพิกเซลนะครับผมแล้วก็ Flicker Sensor นะครับต่อมาเนี่ยกล้องหน้าเนี่ยจะอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับแล้วมาพร้อมกับ Fast Charge นะครับผมขนาด แปดสิบ วัตต์แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับใช้งานได้นานนะครับผมเป็นแรม แปดบวกแปด รอม สอง ร้อยห้าสิบหก กิกนะครับผมกันน้ำกันฝุ่นด้วย ไอ พี ห้าสี่ ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างตอนเวลาเล่นเกมกันนะครับกับ Ultra Game Mode เกม อาร์ โอ วี ครับเข้ามาในส่วนของตัวการ setting ของตัวเกมนะครับผมภาพเนี่ยจะเปิด เอช ดี สูงสุดเลยนะครับแต่การแสดงภาพเนี่ยจะเปิดได้แค่รองสุดท้ายนะครับผมที่เหลือเนี่ยจะสามารถปรับได้สูงสุดทุกอย่างเลยนะครับรวมไปถึงในส่วนของตัว เอฟ พี เอส ด้วยครับก็ปรับได้สูงสุดเลยครับผมในส่วนของตัวในเกมนะครับเวลาที่ผมเล่นเกมเนี่ยและอัดหน้าจอไปด้วยนะครับผมเราก็ยังสามารถบันทึกได้สูงสุดถึง หกสิบ frame rate กันเลยทีเดียวนะครับผมตัวเครื่องเนี่ยเล่นเกมไปเนี่ยไม่สะดุดไม่กระตุกด้วยนะครับนี่คือภาพตอนที่เวลาผมอัดหน้าจอออกมานะครับผมสีสันของตัวภาพและตัวเกมเนี่ยสวยงามมากๆกันเลยทีเดียวครับผม เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสเปคของทั้งสองตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Y หนึ่งร้อย ห้า จี นะครับผมที่มาพร้อมกับฝาหลัง Eco Fiber สีสันเนี่ยสวยงามมากๆเลยนะครับผมและก็ตัว Y หนึ่งร้อย สี่ จี น้องเล็กนะครับที่ฝาหลังเนี่ยเป็นกระจกแล้วเวลาโดนแดดเนี่ยเป็นสีสองสีเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะขึ้นสเปคให้ดูนะครับผมเอาไว้เปรียบเทียบกันเลยนะครับว่าแตกต่างอะไรยังไงกันบ้างนะครับผมก็ไปตัดสินใจกันได้เลยนะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับช่องของบอมเนี่ยถ้าใครที่ไม่อยากจะพลาดสินค้าใหม่ล่าสุดของทาง vivo นะครับผมจะอัปเดตเป็นช่องแรกเลยนะครับผมก็อย่าลืมติดตามช่องของบอมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ